มาที่ร้านรักติดลม
ครับ
โอ้โฮ
แม่ชื่อร้านเนี่ยน่าไปมาก
ชื่อโรแมนติก
ทำไมถึงติดลม
ก็กินแล้วก็ติดลมเพลินไง
เออนั่นน่ะ
ค่ะ
เป็นร้านขายหมูกระทะแต่ว่าหมูกระทะกระทะไม่ธรรมดาเป็นกระทะยักษ์
อืม
กระทะยักษ์เนี่ยความหน้ากว้างประมาณสักเกือบ2 เมตร
โอ้โฮ
ครับ ยักษ์มาก
โอ้โฮ
นะฮะเกือบ2 เมตร
ใหญ่มาก
กระทะหน้ากว้างเกือบ2 เมตรอ่ะกินได้ประมาณสัก10 คนอ่ะ
2 เมตร
นี่ดูสิ เอาแค่กระทะเนี่ยก็ใหญ่กว่ากระด้งกันแล้วกันเอาเนี่ย
อืม
คือพี่
<laughs> ดูเนี่ยกระทะหมูปิ้งกระทะหมูย่าง นี่
พี่2 เมตรที่ไหนเมตร40
เอา
ไม่2 เมตรก็ต้องยาวกว่าคนแล้วประมาณ
ก็เกือบ 2 เมตรถูกปะล่ะ
อ่ะโอ้โหใช่ใช่
ก็เกือบ
อีกเออเกือบ
ก็เกือบ
อีกแค่60 เซนเอง
จะไปเอาอะไรให้มันชัดเจนขนาดนั้น
เดี๋ยว
เออเกือบหกอีกแค่60 เซน
เดี๋ยวนะคะ ถ้าจะปัดเศษเนี่ยนะมันต้องเกิน 1.5 นะ
อ๋อเหรอ
เออแค่60
อันนี้มันเพิ่ง
เอา
เซนเอง
1.4 นะ
ยอม งั้นยอมเมตร 40เอา
เรื่อง
อันนี้ยังปัดเศษไม่ได้นะคะแต่ก็ใหญ่
เรื่องแค่นี้ก็ไม่ นี่เรื่องแค่นี้ก็ไม่น่าจะเคลียร์กันได้หรอกจริงๆอะนะ
แต่ก็น่าจะเคลียร์กันได้ก็
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะ
แต่ก็ใหญ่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 
ความกว้าง ของกระทะเนี่ยเมตร40
ค่ะ
อ่า
พอใจไหมล่ะ
สูง 80
อ่า
สูง80 เซนนี่นะฮะคือมันใหญ่จริงๆมันยักษ์จริงๆว่าอย่างนั้นเถอะทำไมถึงยักษ์ขนาดนี้เอาฟังเจ้าของนะคือเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟัง บอกว่าเนี่ยนะฮะคือจัดทำขึ้นมาเพื่อจะสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มากินโดยเฉพาะนี่นะฮะกระทะปิ้งหมูกระทะไม่ใช่ก็เรียกอะไร
ย่างหมูกระทะ
กระทะปิ้งหรือย่างหมูกระทะที่ว่านี้เอาให้มันใหญ่เวลาการกินเนี่ยมันจะต้องมาหลายคนไอ้
ค่ะ
อ่า
กินแบบนี้จะมาคนสองคนมันไม่อร่อย
อ่าล้อม
ต้องมาประมาณสัก10 คนเนี่ยว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยกินเข้าไปนั่งไม่ต้องนะนั่งไม่ต้อง
อ่า
ยืน
ต้องยืนเพราะว่านั่งเนี่ยกระทะมันจะมิดหัว
อ่า อ่า
เนี่ยดมจะกินเข้าไปต้องยืนฮะนี่ยืน
โอ้โห
เนี่ยเอาหมูใส่เข้าไปเนี่ย
อ๋อ
จะเป็นย่างแบบไหนอย่างไรใส่ผักเข้าไปดู
ค่ะ
มาทั้งอบตเลยเวลากินเนี่ยสั่งมาทีนึง
ตรงร่องน้ำต้มผักนั่นคือไม่ต้องกลัวเลยว่าช้อนตักไม่ได้นะถ้า
อ่า อ่า
ฮะ
พียังตักได้เลยนี่
<laughs> ถามว่าราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
1,999 บาทต่อหนึ่งกระทะครับ
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือ 2,000 นะทอนบาทหนึ่งอะ
อ่าโอ
เอา
ค่ะค่ะ
เค
งี้ดีกว่า
ก็ไปกินหลายๆคนอยู่อะก็
นะครับ ก็กินหลายคนก็ออกคนละ10 20 100ก็ว่ากันไป
10 20ไปกี่คนนะพี่
<laughs>
เอานะคน10 20 ก็กินผักไป
นี่นะฮะ
เออ
ก่อนก็แล้วกัน
<laughs> อยู่ที่ไหนร้านนี้อ้าวนะใครอยากจะไปชิมนะอยู่ที่บริเวณซอยโป่งโละ หรือหลังวัดสันทรายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นี่นะครับเจ้าของบอกว่ามาเลยนะฮะมากระทะเล็กก็ได้
ค่ะ
แบบเล็กก็ได้แต่ว่าถ้ามาหลายคนเนี่ยซัดใหญ่ไปเลย
ค่ะอ๋อกระทะเล็กก็มี
นี่เขาเรียกว่า เล็กก็มีเล็กก็มี
อ๋อถ้ามาหลายคนก็เอาดีอลังการแบบนี้ได้คอนเทนต์ไปอีก
ไม่ใช่ว่าไปกับแฟนสองคนเนี่ยซัดกระทะใหญ่แบบนี้แล้วมันจะไหวเหรอแบบนี้
มัน คือคนไทยเราชอบใหญ่ๆ
แล้วแต่ถ้ากินหมดก็เชิญ
คนไทยเราชอบใหญ่ๆเห็นไหม นี่ใหญ่สะใจเลยนะสรุปเท่าไหร่นะ
ค่ะ
1,999 บาท
ก็ตีทุนๆ 2,000
ไป10 คนก็คนละ199
ครับ
ก็ประมาณนี้
ค่ะ
นะอ่ะก็ไปชิมกันได้
นะ
เห็นแล้วก็หิวเลยแต่นึกถึงคนล้างตอนจบอ่ะคนที่เขาล้างแต่เดี๋ยวนี้เขาได้ยินว่าเขาใช้ไอ้นี่นะพี่
อะไรฮะ
เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอ่ะฉีดปุ๊บนี่ไอ้คราบที่มันติดนี่
อ๋อ
มันจะหายเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โหออกเลยพี่
มันก็ต้องเอาสกอตไบรท์นี่ขัดหน่อยแล้วไปตากแดดหน่อยได้เหรอ
รูดออกไปเลยนะ ตากแดดด้วยเหรอ
เอาตากแดดให้มันได้ฆ่าเชื้อไง พึ่งแดดหน่อย
คุยกันให้จบก่อนว่าจะล้างกันยังไง